ฮะไม้เดียวเลย
กัดเลย เบ็ดฟ้าแล้ว
ไปแล้วไปไหนแค่นั้นแหละ
หวดเลยฟ้า
ขุดต่อ บอกว่าไซส์มันแต่ละไซส์นะ กัดไปแล้ว โอ้โหมุด ทุกคนครับมุดขยะ โอ้โห ดูดิ โอ้โห โดน โอ้โหมุดต่อ ตรงนั้นมีต่อครับ เฮ้ย หลุด เฮ้ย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  โอเคครับ มาซ้ำหมายเดิมอีกสักหน่อยครับวันนี้พาน้าว่าวมาด้วย นะครับมาเป็นเพื่อนน้าว่าวตีไป 2-3 ไม้เมื่อกี้ซัดไปแล้ว1แต้มนะครับวันนี้น้ำขึ้นเยอะนะครับเมื่อวานนี้ ชาวนาเขาสูบน้ำเข้านากันแล้วน้ำก็แห้งไปค่อนข้างเยอะครับแต่วันนี้น้ำขึ้นมาเยอะสภาพน้ำ วันนี้น้ำค่อนข้างเยอะเลยแหละ เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราก็จะไล่เลาะตีตามคลองเนี้ยไปจนสุดคลองวนไปวนมาเนี่ยครับ คงไม่ได้ไปไหนไกล มีแต้มครับเดี๋ยว ลองไปดูผลงานกันว่าจะมี มากน้อยแค่ไหนครับผมว่ามันมีหลายตัวแหละนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันครับไปดูกัน ไม่กัด กัดผิด2ทีไม่ซ้ำเลย ไปเอาไซส์โลก่อน เปลี่ยนแผนดีกว่า เปลี่ยนแผนดีกว่า หนอนยางดีกว่า เอาไปเล่าเยอะแยะ มาดิ เห็นตัวขึ้นจิบตัวไม่เล็กเลยแหละ แต่ว่ามันกินหนอนยางดีกว่า เนี่ย เชื่อว่าตีไป2-3ไม้กัด ฮะส่องที่ไหนละไม้เดียวเลย
กัดเลย เบ็ดฟ้าแล้ว
ไปแล้วไปไหนแค่นั้นแหละ
หวดเลยฟ้า
ขุดต่อ
ยา
ดิ้นสิลูก ดิ้นสิ ดิ้นสิลูกมากินช่วยมากินหน่อย นี่กองอีก โอ้โหสึกจะครับ
ยกเลย
บอกว่าไซส์มันแต่ละไซส์นะ สุดๆนอนสไลเดอร์ไม้เดียว <laughs> แดดมันแรงแดดมันแรง
มาถ่ายคลิปนะ มาถ่ายคลิปนะ
ถ่ายคลิปเหรอ นี่ครับหนอนยางสไลเดอร์ นะ ไม้เดียวใช้ gripper อีกแล้วไม่กล้าใช้มือเดี๋ยวมือแห้ง ท้องปลิบเลยครับ หนอนยางสไลเดอร์
ถ่ายนี่ก่อน นี่วิดีโอ
นี่ เขาลิ้นครับหนอนสไลเดอร์ ตัดเปลี่ยนเมื่อกี้แม่ๆครับตีไม้เดียว <laughs> เรียบร้อย ได้เรื่อง คาดเหรอ ใหญ่ไง
โอ้ไม่ต้องพูดเลย
สายอะ กัดตรงไหน ขาดช็อกเหรอ
ฮะ
ขาดสายพีอีเหรอ
ค่ะพี่
โหช็อกไปเรื่อยเลยอะ
ก็ผมตีไปไม้เดียวผมก็ค่อยๆดึงมามันก็ตึกผมนี่ผมปลดปีตะปูเลยนะ วิ่งเลยผมวิ่งผมก็สับเลยโป๊ะ เหยื่อคาคอไปเลย
ไปแล้วมั้ง มีสายช็อกป่ะ
มี
กัดแล้ว ขายแล้ว ยังไม่ขาย อยู่ เอาหลุดโอ้ยอยู่ <laughs> เอาหลุดไอ้ <laughs> สรุปว่าหลุดจังหวะสอง <laughs> ตอนแรกไม่หลุด ผมบอกอ้าวไม่หลุดนั่นแหละหลุดเลย กัดแล้วครับ กัดแล้วไปแล้ว ลากลงไปตรงกลางน้ำนู่น กระเด็นกระดอนเลยปลา หลุดสิ ปลาลอยตามเหยื่อขึ้นมาเลย กัดแล้ว โอ้โห เข้าต่อ ไปแล้วครับ ลากไปแล้ว ลากไปไหนกลับมันนี่เลย ชุบ เหยื่อยางที่ได้จาก SFTA ครับแมทปลาช่อน ทำงานแล้ว นะ นาอาร์ตให้มา ไม่เสียหายแล้ว ว้าว เหยื่อนะอาร์ตเหยื่อนะอาร์ตให้มาบอกนะอาร์ตไม่ได้ใช้มาผมใช้เอง นะครับมีโอกาสได้ใช้จริงๆแจ๋ว ถ่ายรูปแป๊บนึงครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ไงบอกแล้วว่ามันจะมุดกอครับ มันวิ่งมากัดแล้วมันก็จะ มุด เข้าตอครับเราต้องส่งสักระยะหนึ่งให้มันขย้ำเหยื่อสักทีหนึ่งครับแล้วเราจะได้วัดส่วนได้ นี่ครับ มาอีกแต้มหนึ่งแล้วครับ ปลามันจะหลบตามร่มเนี่ยครับเนี่ยเราตี เข้าร่มได้นะก็อาศัยฝีมือนิดนึง ตีให้มันไปตกชายตะลิ่งนะครับใต้ต้นไม้ ปุ๊บนี่ครับแล้วก็ลากออกมา ปลามันชอบนอนหลบร่มครับ ตรงนี้น้ำกระเพื่อมแรงเมื่อกี้น่าจะ ตื่นอยู่แล้วครับ เราก็ขยับไปหน่อย นี่ครับ ตีผ่าน นะครับกอไผ่มา มีตัวนะแต่มันน่าจะตื่นอยู่ พอปลาตื่นไม่ค่อยจะกินเหยื่อ ฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวกลับก่อน
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเย็นไปธุระ
อ๋อ โดนแล้ว โอ้โห ขุดต่อสนิทเลย ต้องรอมันดิ้นอ่ะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ววางนี้วางนี้ตรงนี้เจอตรงนี้ สุดแล้ว นั่นแหละ ตีจังหวะไปเจอมันพอดี
ล่นปุ๊บตุ๊บเลย
กินที่ข้าว
<laughs> จะไปแล้วไง
ฮะ
จะไปแล้วไง
ผมก็ตีไล่ไปอย่างนี้ กี่โมงแล้วไม่รู้
3 โมงพอดี
เดี๋ยวไล่กลับไป
ผมก็คงวนไปวนมาแถวนี้แหละ โอ้โห นี่ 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 โดด มุดดิน นี่ อย่าเข้าไปป่า เฮ้ย ทำไมเหมือนแม่คอกจังวะ เหมือนแม่คอกจัง
มันมีคอกอยู่ตรงนั้นอะ
เออน่าใช่ว่ะ ฮะนะไม่ได้ยิบเลย โอ้แล้วเหยื่อสีขาวตัวสุดท้ายด้วย
พลาดนะ
กระเด็นไปเลยเหยื่อ มันกระโดดกระเด็นเหยื่อกระเด็นเลย แม่คอกปล่อย ไม่อ้วนตัวใหญ่ก็จริงไม่อ้วนพ่อมก็โลกโลกเลย นี่ไงลูกอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวปลดแล้วปล่อยตัวนี้ผมไม่เก็บ นะครับตัวนี้กัด เหยื่อยางนะครับเท็กซัส แต่ว่ามันเป็นแม่คอกนะผมเห็นมันเป็นยิบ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 ก็เป็นเหมือนกับลูกปลาผิวน้ำก็เหมือนนะแต่ว่า ตรงจุดนู้นที่ปลามันกัดอ่ะผมว่ามันเป็นแม่คอกเป็นลูกคอกแน่เลย นะครับแต่เราจะให้มันไปเลี้ยงลูกนะครับมันอยู่ตรงเนี้ยน่าจะดูแลลูกได้อยู่ ตัวมันใหญ่ นะครับ โอเคตัวนี้เดี๋ยวปล่อยปลดแป๊บนึง อ่ะโอ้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 ไปแล้วไปแล้ว มันลงไปเองนะครับผมยังไม่ได้หยิบปล่อยเลย โอเค โดน โอ้โหมุดตอ มันมีตอครับ นิวตัน กัดแล้วส่งครับ หลบนอนอยู่ใต้ ต้นไม้ครับ ขอบปากด้วย อุ๊ยอุ๊ยเอาไงเอาไงล่ะมุด เฮ้ย หลุด เฮ้ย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  ฮ่า ไปเลย บอกแล้วมันกัดขอบปาก ฮ่า อดรับประทาน ไซส์ดีด้วยอ๋อ ตัวตามมีตัวตาม อุ้ยอุ้ยอุ้ยกัด กัดไปแล้ว โอ้โห โอ้โหมุด ทุกคนครับมุดขยะ โอ้โห ดูดิ โอ้โห ใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็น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  โอ้โห ไซโลครับ โอ้โห ดูสิ โอ้โห ตัวเมื่อกี้หลุดไปครับตัวนี้ ได้เรื่องเลยครับนิวตัน ว้าว ลงคอเลยครับ ผมเห็นมันตามมาผมต้องนั่งย่อหลบลงครับมันฉวยเหยื่อปุ๊บ มันไม่ได้กัดโคมคามามันกัดแบบ เขาเรียกว่าค่อยๆขึ้นมางับปุ๊บ ปุ๊บแล้วก็ลงไปเลยครับผมลดคันแล้วก็ ส่งไปเลย นู่นครับ นู่น ทุกคนเห็นไหม โอ้โหลงไปอยู่นู่นเลย โอ้โห ไซส์นี้ ตึง ถ่ายรูปแป๊บนึงครับ นี่ เห็นไหม ตัวยับหมดแล้วนะครับเนี่ยนี่แต่ปากยังไม่มีรอยฉีกเพราะว่าผมมีเทคนิคนะครับอยากรู้ต้องลองใช้ดูครับ โอเคครับมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ 6:12 น.นะครับก็ วันนี้ ผลงานโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่า ช่วงที่ผมมาเนี่ยก็ ช่วงบ่ายแล้ว นะครับมาถึงก็มีแสงแดดตอนแรกที่มาตอนที่เดินทางมานะคือ ฟ้ามันครึ้มผมก็เลยตีกบยางกันนะครับนะ ว่าวก็เอากบยางตีได้มาแต้มหนึ่ง ผมตีสักพักหนึ่งผมว่า แดดมันเริ่มเปิดผมก็เลยเปลี่ยนเป็นหนอนยางนะครับ ตีหนอนยางเป็นไม้แรกก็ได้แต้มเลยนะครับแล้วก็ไล่ตีหนอนยางไปเรื่อยจนตอนนี้นะครับมันมืดละเริ่มฟ้าเริ่มปิดละ นะครับเมฆเริ่มมานู่นโอ้ แบบ เรียกว่าไงฮะ <laughs> อยู่ไม่ไหวครับนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่ฝนจะตกผมก็จะลองตีสักแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่า ยังพอมีเวลาแบตยังเหลืออยู่นิดนึงนะครับก็จะหาผลงานเพิ่ม นะครับยังไงก็ต้องรีบ นะครับกล่าวบอกลาทิ้งท้ายคลิปตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันเพราะหมดตอนไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บุยบุย